สิงสิง สวัสดีครับคิด สวัสดีครับได้นอนหรือยังเนี่ย ได้นอนเลยยังไม่นอนจริงเหรอเราหาไอ้หูฟังเจอยัง
ไม่เจอ
เอาจริง
ก็เลยเอาอันนี้มาแทน
อ๋อโอเคโอเค เอ็มสวัสดีค่ะสิงห์สวัสดีครับ ได้นอนหรือยัง
ไม่ได้นอนครับ
เออเฮ้ยจริงอ่ะโอ้
เอาใส่กระเป๋า
อ๋อจะได้มา
ฉันยังคาใจอยู่ทำไมอ่ะ ไม่ เจอคนหน้าคล้าย มีประเทศไหนไม่ขอ
ใกล้บ้างเลยแต่เราไม่ได้ ใครหน้าตาแบบนี้ ใส่ใจได้ไงเนี่ย
เออ อันนี้ อันนี้หมูเกาหลี
ค่ะ โทษนะโทษนะ โทษนะคะโทษนะคะให้เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวฟิล์ม
นี่
เลย
ตรงนี้ก็ได้นะ
ซื้อตั๋วแล้วเราไม่รู้ ไม่บอมไปยืนตรงนั้นน่ะ ทำไมบอมไปยืน สามสาม แต่ว่าที่ต้องไป ไปนั่งนี่ครับ เขาจองมาห้องนี้ นี่ทำไมบอมไปยืนตรงนั้นน่ะ ถ่ายมั้ง ไม่เห็นมันถ่ายอะไรเลย
ไม่เขาเช็คอินแล้ว
เขาเช็คแล้ว
แล้วเพราะว่าเขาเขาต้องถ่าย
อ๋อแต่เอ็มยัง
ยัง
ดีดี
ไม่ได้
เดี๋ยวเป็นสับกันเอง
เราเราเราเล่นแบบซูมไกลแล้วค่ะ คนไม่ได้
In Hangzhou, please more. Okay, take care of yourself.
โอ้ย
เด็กๆครับ ให้คนอื่นเดินนิดนึงครับลูกถอยไปนิดนึงครับถอยไปนิดนึงครับ ย้ายไปตรงนู้นได้ไหมครับนะครับ นะครับ เดี๋ยวเขาว่าเอา นะครับ ทางมันเล็กตรงนี้ครับ
พี่คะพี่คะ บอกเลยว่าได้ลูกภรรยาแบบ 不会去厕所吧？不会去厕所吧？
แล้วก็แล้วก็ติดคนนอน
ค่ะ
เธอบอกไปหน่อยนะครับเธอบอกไปหน่อยเนาะ
อ๋ออ๋อ
โอ้ย
แย่งโทรศัพท์หน่อย ใครแฟด
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวเองเราอยู่ด้านหน้าเรานั่งกันไหมอ่ะ เออดีกว่า <laughs> ใช่ อ้าว อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ เดี๋ยวนะ
ยังค่ะเขายืนอยู่เขายืนอยู่ค่ะ
ขยับ
อืม
ยังค่ะเขาน่าจะเช็คเขาน่าจะเข้า วี ไอ พี เลย อุ้ย หนูอยู่ตรงผู้ทางเข้าผู้ติดบัตรอะค่ะ อยู่ตรงทางเข้าผู้ติดบัตรอะค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ตอนนี้เขาก็ยืนรอเข้า ใช่ อ๋อยังค่ะ เขาไป อยู่ตรงห้อง วี ไอ พี หนึ่งอะค่ะ โอเค
เออไม่มีมี <laughs> ตัวเอง
คะ
นั่งไหม
นั่งเหรอ
เห็นอืมใช่นั่งได้ไหม
หนูบังพี่เหรอใช่ไหมหรือว่าไง
คือพี่ว่ามันจะบังข้างหลังเพราะพี่ก็อยากนั่งพี่อยากให้ข้างหลังได้ถ่ายเหมือนกัน ตัวเองนั่งได้ปะ
ต่อนะ หนูมีประสบการณ์ไม่เยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวลองนั่งแล้วนะ
ขยับข้างหน้าขยับได้อีกนะ
เดี๋ยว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 
อืม ได้ไหมเดี๋ยวนั่งให้ข้างหลังจะได้ถ่ายได้เนาะ <laughs> โอ้ย
รอแป๊บนึงนะคะ
โอ้ย โอ้โห <laughs>
มีใครไม่ได้นอนบ้างไหมฮะ มีคน
<laughs> อยากด่าหน้าแบบอยากด่ามาก
แน่นมากตอนนี้
<laughs>
ใส่รองจอนข้างในมันสองชั้นแล้วอะ ซึ่งตอนนี้ร้อนมาก
<laughs>
ร้อนมาก
เดี๋ยวก็หนาวแล้วเดี๋ยวก็หนาวแล้ว
กลัวเปลี่ยน แบบสั่น
<laughs> โอ้ย
เรียกผมมาร้องเพลงให้ฟังก่อน กำลังร้องเพลงกันอยู่ บอกให้ส่งลิงก์เพลงมาให้
ส่ง
ตอนนี้ไปหา โจ๊กเลยประมาณ อย่าเรียกว่าเล็กต้องเรียกว่างวงช้าง เราเล่นนะพี่เราเล่น
โอเคโอเคกลับมา อยากรู้อันนี้ประดับความรู้ครับอ่ะคือถ้าเกิดว่าใช้ สามจี เนี่ย มันก็จะ
มันก็จะเร็วมากแต่ถ้า สี่จี มันจะเร็วกว่า อ่าต่อ
ช่วยพี่ได้เยอะมาก
ประดับความรู้เฉยๆแล้วใช้ สามจี ทำไม
มัน ต่างประเทศมันใช้ สามจี ของไทยไม่ได้ใช่ไหม
อ่า
มันก็ต้องเปิดโรมมิ่ง
อ่า
แล้วถ้าไม่เปิดล่ะ
ถ้าไม่เปิดคิดเป็นไบต์คิดราคาเป็นไบต์
อ่า
ต่อให้ต่อให้มี วี พี เอ็น ก็ต้องเปิดโรมมิ่ง
นี่พี่ไม่รู้เรื่องนี้เหรอผมรู้มาตั้งนาน
หรอหน้าตัวเองก็ไม่รู้ป่ะนะหน้าตาดูไม่รู้อะ
รู้ไม่รู้เลย เอาเอาจริงๆตอนนี้ก็ยังเปิดโรมมิ่งไม่เป็น
เออสรุปพอเปิดโรมมิ่งยังไง
ไม่ต้องเนี่ยผมเข็ดจากห้าหมื่นมาแล้ว ค่าโทรศัพท์ ห้าปีครับ
ไม่จริง ใช้ Wi-Fi ไม่ได้ด้วยเลยป่ะครับ
งานตลาด
ไม่ใช้ได้
ขอยืนแป๊บนึงได้ไหมเอาไม่ไหวแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะเราขอ
มันไม่ได้มีทุกที่ไง Wi-Fi อ่ะ
ประดับความรู้บ้างได้ป่ะ
เอออ่าอ่าอ่า ได้ได้ได้
สรุปคือเปิดโรมมิ่งเพื่อใช้อินเทอร์เน็ตได้
ใช่ ใช้ได้ทุกที่แม้แต่ที่ที่ไม่มี Wi-Fi
เนี่ยเหรอครับ
ใช่ อืม
แล้วโรมมิ่ง
มันเสียตังค์มากครับ
เสีย
เห็นเงียบๆเนี่ย search อยู่ อ๋อเปิดแล้ว
อันนี้คือคนที่บอกว่ารู้แล้วเมื่อกี้ใช่ไหม
รู้แล้วครับ
เออ
รู้รู้แค่นี้แหละ
ไม่แฟดไม่แฟด
ถ้าปิดได้ไหม
ก็ได้ ไม่ไหวแล้ว
ฮะ
จำไม่ได้
<laughs>
เปิดโรมมิ่งไว้เหรอ อะไร